นี่ดู วันนี้
มีแต่พริกแดงเหรอเจ๊
มีแต่พริกแดง
เพราะเหตุผลที่ทำไมต้องใช้พริกแดงครับ
เพราะ
พริกเขียวเหม็นเหม็นเขียวไงล่ะครับ รู้จักคำว่าเหม็นเขียวไหมครับคุณไม่รู้หรอกเพราะว่าคุณไม่มี
อุ้ยต้องโขกนี่ก่อนโขกถั่วตัดก่อน
โอ้ไม่ถามกูพูดยังไม่จบเลย
โอ้ ใช้ นู้นดีกว่ามั้งไอ้นี่เมื่อไหร่จะแตกล่ะ
เอานู้นดีกว่า
เอาหน่อยดีกว่าอ่ะเอา
เขียงเลย
นี่
ไม่ต้องใช้แรงมาก
เอาแล้วเว้ย มันยกไม่ขึ้นหรอก
โอ้ย
อันนี้
โอ้ย วันนี้ พ่อครัว
อย่ามาทางนี้ตรงนั้นมันไม่มีกระดูก
วันนี้พ่อครัวลงครัวเองแล้วเว้ย
พ่อครัว
เล่น
ใส่หมดเลยเหรอ
ใส่หมดเลยโถนี่ดูนี่อะไรครับนี่คืออะไรครับ
นี่คือถั่วตัด
โอ้โหถั่วตัดต้องใช้ของใหม่ๆนะครับ
ของใหม่ๆเพราะของเก่ามันจะเหม็นหืน
อันนี้ของใหม่ไหมครับ
ของใหม่ครับ
ดูวันหมดอายุนะครับ
วันหมดอายุ โอ้โห
ไม่ออก
ไอ้เหี้ยปลายเหลืองเขารู้แล้วไม่ต้อง <laughs> แล้วเดี๋ยวเราจะไปหา ให้อีกคนไปหาซื้อหอยแครงก่อนนะครับเพราะเราต้องทำน้ำจิ้มนี้มันเข้ากันได้ทั้งสองอย่างเลย กินหอยแครงด้วย สนไหมสนไหมสนไหม นี่
โอ้สตอ
ตอนนี้กำลังจะทอด
สตอบอแหล
กุนเชียง สั่งตรงมาจาก เมืองจีนนะครับ
พริกกี่เม็ดดีพี่
ใส่ไปเลยใส่ไปเลยตามสบายรสชาติน้องอ่ะ
ถ้าไม่อยากเผ็ดก็อย่าใส่เยอะ
เพราะพริกนี้เผ็ดมากใช่ไหม
ไม่เผ็ดหรอกใส่ไปอีก ใส่อีกใส่อีก
น้ำจิ้ม
นี่คุณลีดมาแล้ว คุณลีดคุณลีด
เลิกเจ๋ง
ควบคุมการผลิตแล้วครับ คุณลีด
อันนี้อะไร
อันนี้คือเกียงชุน
แล้วเรื่องอะ
เอาไว้
เดี๋ยวนะ ต้องแจ้งไปเอา iPad พี่อ้นมาหน่อยต้องไปดูอีกรอบหนึ่งก่อนว่า
ตามไปก่อนตามไปก่อนเดี๋ยวจะบอกให้มันอยู่ในสมอง
เปิดในไหน
เปิดหน้าเปิด ที่เปิดล่าสุดอะ
โอ้ยไปไอ้เครื่องของถัง
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละอย่ารู้ดีอย่ารู้ดี
อันนี้เปิดเหรอเมื่อกี้นี่เปิดเหรอ ก็ส่งเพื่อนลงมา
นี่เห็นไหมพ่อครัวผมนี่ไม่ธรรมดา เปิดตำราสดๆร้อน
ครกเหมือนกันด้วย
ครบเหมือนกันด้วย โอ้โห
เริ่มจากอย่างนี้ครบ อย่าให้ละเอียดนัก
ถั่วตัดเหรอ
ช่วยตัด ง
โอ้เขาต้องให้ตักถั่วตัดออกไปก่อน
ง
ไม่ต้องเอาสมุนไพรอ่ะให้แหลกก่อนแล้วถั่วทีหลัง
เอาตายแล้ว อ้าวช่วยอยู่ข้างๆเนี่ย เนี่ยนั่นน่ะ
ตัวนี้ได้ไหม
ไม่นี่ไงนี่ไงนี่ไง บ่วงอยู่นี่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 บ่วง รู้จักบ่วงมั้ยล่ะ
ได้หมด
นั่นแหละอันนี้แหละ
เรา ใส่ถั่วตัดก่อน
ก็ให้ดูก่อนแล้วไง
ก็ซะละเอียดเลยเขาบอกอย่าละเอียดมาก
โอ้โห มันก็ว่าแล้วอย่าลงรายละเอียดมาก มันมึนเลยดิ นั่นแหละนี่แหละอย่าเอานะพอแล้วพอแล้วอย่าไปเชื่อมันมากเอานั่นแหละตามของเราแหละไปเลยไปเลยไปเลย มันไม่ตายตัว เห็นไหมกูรอกินเมื่อไหร่จะเสร็จสักทีวะ เย้ มึงเมื่อไหร่จะทำเสร็จทีวะโอ้ย ไม่ได้เรื่องเลยจ๊อบบอก โอ้ นะครับ น้ำจิ้มนี้เขาจะไม่ให้เผ็ดมากเข้าใจป่ะ เขาจะเน้นหวานเป็นหลัก
เอาละนี่ฮะกำลังงาม
ครัวกากงูเดี๋ยวออก
เอาตำราไปไหนแล้ว
ไม่ต้องแล้วเดี๋ยวปรุงรสชาติตามเราแล้วเนี่ย
โอเค
เอาเลย
ครัวกากากณห้าแยก
4-5 นาทีแล้ว
เสร็จปุ๊บ
นี่
น้ำปลามะนาว
น้ำปลามะนาว ขอน้ำปลามะนาวหน่อยค่ะ
น้ำปลาอยู่ไหน
เจ้าของบ้าน
น้ำปลาอยู่นี่
น้ำปลาจะเอายี่ห้ออะไรอยู่นี่มี4ยี่ห้อ
นี่ไงมะนาว
โอ้มะนาวจะเอามะนาวสดหรือมะนาว
มะนาวนี้แหละ
โอ้ย กินทั้งทีก็กินมะนาวอันนั้นเลยแหม เอาไว้
ผงมหัศจรรย์อูมามิ
นี่ นี่ครับ
อูมามินิดนึง
อูมามิมาแล้วก็
โอ้ ไม่เยอะไปหรือ
ไม่เป็นไร ที่ตลาดมันใส่เยอะกว่านี้ครับ
หนึ่งเปี่ยงก่อนเนาะ
โอ้คือมาปรุงนี่นี่สัน เอามันนอกปรุงดีกว่ามั้ง
ได้เลย
วันนี้ น้องต้นเสาเขาจะจัดน้ำจิ้ม
น้ำจิ้ม
ให้ทานนะครับ เดี๋ยวมันยังไงเดี๋ยวผมจะไปตัดต่ออีกทีนึงเพราะว่ามัน
ยาว
ยาวมันต้องตัดรายละเอียดอีก
รายละเอียด
เล่นกันนะ นี่เก็บปั๊บปั๊บปั๊บคล่องแคล่วว่องไวอยู่สายฟ้าฟาดนี่น้ำตานี่น้ำปลาต้องยี่ห้ออะไรครับ
ทิพรส เท่านั้น
เท่านั้น ตาหอยหลอด
ไม่อร่อย ปลาหมึกก็เหม็น
โอ้ เห็นไหม
ไม่น่าจะพอ
ใส่น้ำด้วยน้ำต้มอ่ะน้ำต้มอ่ะแปลน้ำต้มหน่อยดิ ขอน้ำต้มหน่อยดิ ขอน้ำต้มหน่อยครับ ช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อยนิดหน่อยครึ่งแก้วครับ น้ำต้มครับน้ำต้มสุกครับ ต้องมีน้ำต้มสุกหน่อยครับ นี่
ครับ
ในสูตรทำไมมึงไม่บอกกูก่อนวะไอ้ห่าเอ้ย แม่งเอ้ย ไม่เหมือนในสูตรเลย เป็นไง
เขาท่าอยู่ พอบ่เนี่ย
เห็นไหม
ต้องชิมรสชาติก่อน
ไหน ชิมรสชาติก่อนสิยังไงโอ้อร่อย
เค็ม
เค็มโอ้น้ำปลาเก็บ น้ำปลาไปเก็บ เค็มแล้ว เค็มปีเปล่าหรือว่าเค็มธรรมดา เค็มปีหรือเค็มธรรมดา
น่าจะต้องน้ำตาลเพิ่ม
ใช่เดี๋ยวใส่มะนาวก่อนน้ำตาลนี่มีปัญหาอยู่แล้วน้ำตาลเนี่ย มีเป็นอู่
มันยังไม่หวานหรอเพราะน้ำตาลไอ้นั่น
ค่อยๆละเลงหน่อย
มันยังไม่ละลายดิ
อาจจะยังไม่พอด้วย
เมื่อกี้ผมว่าผมไปหนักน้ำปลาเยอะไปหน่อย
ไม่เป็นไรไม่มีปัญหาน้ำปลาเยอะมันก็มีปัญหาอยู่แล้วเพราะว่าพวกเราพวกแม่งพวกต่อต้านโรคไตอยู่แล้วไม่ต้องกลัว มนุษย์ให้มันน้ำตาลมันแตกก่อน
คน
<laughs> งง มะนาวให้หมดเลยซีกนึงเหลือไว้แต่ นั่นแหละระวังมือระวังมือ อย่าไปกลัวมะนาวโอ้โหมันเหลือไว้แต่เกี๊ยวหาเลยว่าขนาดนี้มันหั่นมะนาวดูดิ ไอพ่อครัวจริงเลยเนี่ย
พ่อครัว
โยนลงถังขยะ
ขยะ ตกทุกเม็ด ถ้าไม่ส่งก็ไม่เล่น
ไม่เล่นก็ไม่ฮา
สงสัยสาเหตุที่มันยังเค็มอยู่เพราะว่ามันยังไม่ละลาย
ใช่ ถูกต้องโอ้โหไหนดูสิดูกันสิ
นิ้วกลางด้วย <laughs> ขาดอะไร น้ำตาล ยังเค็มอยู่
เค็มอยู่ อ่ะนั่นแหละอยู่แล้วล่ะ
ไปคาบอย่างมานะ
ถ้าให้อะไรมันมาวะ